สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่ง อุ้มลักขณา ว่าหลังจากที่ตัดสินใจผ่าเอาซิลิโคนที่เต้าออก สุขภาพร่างกายและการใช้ชีวิตก็ดีขึ้นเยอะเลยทีเดียว ล่าสุดอุ้มลักขณาได้โพสต์ ว่าซิลิโคนเก็บไว้อย่างดีพร้อมโชว์ให้เห็นแบบชัดๆว่าเจ้าตัวอยู่ได้ยังไง เนื่องจากซิลิโคนมีขนาดใหญ่มาก โดยอุ้มลักขณายังได้เผยอีกว่า กลับมาบ้านเจอซิลิโคนที่ถอดไป ยังอยู่ เมื่อก่อนใส่ได้ยังไงใหญ่มาก ใหญ่บึ้ม ใหญ่ไหมนมปลอมของฉัน นางยังอยู่ สามร้อยยี่สิบห้า ซีซี บิ๊กบูม